วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ได้นัดกับเพื่อนๆไว้ว่า จะไปลุยน้ำตกแถวๆ ประจันตคามปราจีนบุรี แต่ว่าเพื่อนเขาไปกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เขาไปกางเต็นท์ไปนอนกันแต่ว่า เราเพิ่งจะได้หยุด หยุดวันนี้ก็ ว่าจะ ตามไปตอนเช้า ก็เดี๋ยว ว่าจะขับไปเรื่อยๆแล้วก็ ไปเห็นเขาให้ไปหาที่นู่นเลยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะพาไปลุยที่ไหนต่อแต่หลักๆก็คงน่าจะเป็นน้ำตกแหละ ก็เดี๋ยว เตรียมตัวสักพักหนึ่ง แต่งตัวใส่ เครื่องป้องกันอะไรต่างๆแล้วก็จะออกเดินทาง ตรงนี้เราออกเดินทางมา ถึงสี่แยกบางค้า อ่าเป็นทางที่เขาเพิ่งจะสร้างเสร็จใหม่ๆข้างล่างนี่ จะไม่ต้องติดไฟแดงนะเพราะว่าเขาจะทำเป็นเหมือนกับวงเวียน วงเวียนก็คือเราสามารถลอดใต้แล้วก็เข้าไปตามวงเวียนเลยแล้วก็สามารถเลี้ยวออก ก็คือถ้าถึงทางที่เราจะไปเราก็เลี้ยวออกจากวงเวียนได้เลย ตรงนี้เป็นสี่แยกบางค้า จากสี่แยกบางค้าเรามุ่งหน้ามาทางพนมสารคาม ตรงนี้มันจะมีปั๊มปตท.ก่อนที่ จะถึงตัวสี่แยกพนมสารคามก็ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมัน ปกติก็จะมาเติมที่นี่บ่อยนะ เพราะว่า ตรงเนี้ยจะเป็นทางผ่าน เวลาเราจะขึ้นเขาใหญ่ขึ้นอะไรก็คือจะต้องผ่านทางนี้ เก้าห้าสองร้อย อ่ะไม่มีครับ หลังจากเติมน้ำมันเสร็จอ่าเราก็ เดินทางกันต่อ ปกติรถผมมันจะกินน้ำมัน อ่าปกติผมเติม เก้าสิบห้า โดยเฉลี่ยแล้วมันจะกินประมาณ อ่ากิโลละหนึ่งบาท อันนี้ผมเติมไปสองร้อย สองร้อยก็น่าจะวิ่งได้ประมาณสักสองร้อยโล ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการไปออกทริปในวันนี้ ตอนนี้มาถึงประจันตคามแล้วครับเอ่อเลี้ยวเข้าซอยมา เมื่อกี้เข้าซอยวัดมาแต่ จำไม่ได้ว่าเป็นวัดอะไรนะ ก็เพื่อนสมาชิกเขา เขาบอกว่าเขารออยู่ที่ร้านข้าว เขาออกมาจากน้ำตกแล้วล่ะ ไอ้ทางซอยที่กำลังวิ่งเข้าไปเนี่ย เป็นทางซอยที่จะเข้าน้ำตกวังบ่อ ตอนแรกก็ตั้งใจว่า จะไปลุยน้ำตกสักหน่อย แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่า เขาออกมาอยู่ที่ร้านข้าวกันแล้ว ก็เลยยังไม่แน่ใจว่า เขาจะย้อนกลับไปที่น้ำตกอีกหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจแต่ก็ต้องต้องลองลองลุ้นดู จากปากทางเลี้ยวเข้ามาเมื่อกี้ดูจากระยะทางจากแผนที่นะในโทรศัพท์ มันจะประมาณสัก อ่า หนึ่งจุดเจ็ด กิโล ก็ อันนี้ทางทางก็ดีอยู่นะ ข้างหน้านี้เป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เห็น อ่าหมอกที่มันปกคลุมภูเขาไกลๆเลย วิวสวยมากตอนนี้กำลัง เข้าไปเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อกี้ขับเลย ได้ได้เอาโปรแกรมวันนี้เลย ไม่ต้องเข้าก็ได้ ไปไปไหนต่อ
ที่เราเป็นไอดีหรือว่าเขาใหญ่
อ่าเขาใหญ่ก็ได้
ไปดูน้ำตกเหวนรก
อืมได้ได้ ก็สรุปว่าคุยกับเพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่ อ่าสรุปว่าจะขึ้นเขาใหญ่กันเพราะว่าเมื่อวานเขาเที่ยวน้ำตกกันมาทั้งวันแล้วแต่ว่าเราเนี่ยเพิ่งจะมาเราก็อยากเข้าแต่ว่าด้วยเสียงส่วนใหญ่ก็คือ มีมติว่า ไปขึ้นเขาใหญ่โอเคก็ ก็ต้องตามเข้าไป ตามเสียงส่วนใหญ่นะ เส้นที่ผมวิ่งไปตอนเนี้ยเป็นเส้นจาก วงเวียนปราจีนบุรี ขึ้นเขาใหญ่ทางด้านด่านด่านปราจีน ตรงเนี้ยมันก็จะเริ่มใกล้ๆใกล้ๆด่านละ ก็จะมองเห็นภูเขาอยู่ไกลๆ แล้วก็ มีความเขียวของพวกต้นไม้พวกอะไร มากขึ้น ถ้าใครเป็นสายขับมอไซค์เนี่ยจะรู้ว่าเส้นทางตรงเนี้ย ที่จะไปขึ้นเขาใหญ่เนี่ย มันเหมาะสำหรับการขับมอไซค์นะเพราะว่า ทางมันเลี่ยม เรียบดีมากแล้วก็ต้นไม้สองข้างทางค่อนข้างจะเยอะ อันนี้ก็ กำลังจะเข้าด่าน ก็ปกติ ที่ด่านเนี่ย เราจะต้องเสียค่าเข้านะถ้าจำไม่ผิดเหมือนกับว่ามอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาทแล้วก็ คิดค่าหัวต่อคนสี่สิบบาทลงเป็นหกสิบนะแต่ว่าวันนี้ค่อนข้างโชคดีเพราะว่า เรามาในวันที่สิบสองสิงหานะวันแม่ให้ขึ้นฟรีก็ถือว่าโชคดี วันนี้ขึ้นเขาใหญ่ฟรี ทางที่เราวิ่งขึ้นเขาใหญ่ตรงนี้จาก ด่านปราจีนบุรีไปจนถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวข้างบน รู้สึกว่าระยะทางน่าจะประมาณสัก สี่สิบ กิโลนะ สี่สิบ กิโลแล้ว ทางที่แบบสองข้างทางเป็นสีเขียว ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะ ต้นไม้ใหญ่ อันเนี้ยเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่สายมอเตอร์ไซค์ จะชอบมาก เพราะว่ามันจะขี่สนุก ขี่สนุกแล้วก็เส้นทางเนี่ยมันจะคดเคี้ยวซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อย ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมเส้นทาง ขึ้นเขาใหญ่ตรงนี้นะครับ แบบยาวๆไปเลย จะได้ดูว่า บรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง ความร่มรื่นความเขียวสองข้างทาง แล้วก็ทางที่ค่อนข้างจะดี ก็ขับกันเรื่อยๆครับ ใช้ความเร็วไม่มาก ตรงนี้เราก็ขับมาสักพักหนึ่งไม่แน่ใจว่ากี่กิโลนะ จากปากทาง ด่านเก็บเงินขึ้นมา ตรงนี้ก็จะถึงจุด ที่เลี้ยวเข้า น้ำตกเหวนรก จริงๆมันไม่ได้ถึงน้ำตกตัวน้ำตกเลยหรอก เพราะว่า เราจะต้องเดินเข้าไปอีก ตรงนี้มันจะเป็น เลี้ยวเข้ามาเป็นลานจอดรถ แล้วก็เดี๋ยวเราจอดรถแล้วก็เราจะเดิน ตามทางเดินไปชมน้ำตกกัน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับทางเข้าน้ำตกเหวนรกเป็นหมายแรกของวันนี้นะครับ ตรงนี้ทางเข้าเหมือนก็ทำใหม่ สวยมาก ก็เดี๋ยวเราจะไปตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
นี่ก็ตกหนักนั้นเมื่อคืนนี้ ใครจะฟังเรา
ครับก็ ทางเดินเป็นทางปูนลงไปเรื่อยๆครับ ระยะทางเมื่อกี้ลืมดูว่าระยะทางมันสักประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าก็เดินเดินสะดวก
ไปน้ำตกเลย นี่อากาศไม่ร้อน
มันก็เคยไป
นะ
รู้สึกช่วงนี้น้ำน่าจะเยอะอยู่นะ
ผมมาเขาใหญ่กับเขาครั้งแรก
เหมือนดู ดูในรีวิว
ก็นั่งบน เรือมา
โอ้น้ำเยอะอยู่นะ
เ
ทุกทีมานี่น้ำไม่เคยเยอะขนาดนี้
น้ำสุดขุ่นทางเดิน
โอ้
น้ำป่าดิเมื่อคืน
โอ้อย่างนี้น้ำตกแบบน้ำน่าจะเต็ม เต็มที่
บางบ่อก็น่าจะขุ่นนะ
โอ้น้ำเยอะมาก
แบบปรากฏ
ที่ตรงนี้มันเป็นฝายเป็นอะไรเสียงนั้น
น่าจะเป็นแอ่งอะไรอย่างเงี้ย น้ำเลยมันก็ไหลไป
อ๋อมันผ่านพวกต้นไม้มั้งแคบๆอ่า
เป็นแอ่งอะไรเลย
โอ้น้ำเยอะไม่เคยเจอน้ำเยอะขนาดนี้ ตรงนี้เป็น สะพานข้ามลำน้ำลำตะคองนะโอ้น้ำเชี่ยวมาก โอ้
ที่มันคืออะไร
ตอนนี้เป็นเหมือนน้ำน้ำป่าเนาะสีแดงๆ โอ้ น้ำแรงมาก ดูนะครับ โอ้ปริมาณน้ำเยอะมากเลย
ตกหนัก
ตรงนี้จะเป็นทางลงที่เป็นบันได บันไดปูนนะ แต่ว่ามันจะชันมาก ชันมากตอนลงไม่เท่าไหร่นะ มันจะเหนื่อยตอนขึ้น แต่ว่าถ้าลงไปแล้ว เราจะเห็นภาพน้ำตกที่สวยงามมาก วันนี้ปริมาณน้ำเยอะแล้วก็น้ำตกแรงมาก มันจะเป็นละอองฟุ้งขึ้นมาเลย ก็เดี๋ยวลงไปสัมผัสความชุ่มฉ่ำของน้ำตกกัน ลงไปเอาไอหมอกอ่ะ
เจอคนเลยนะ
เอาหมอกไง
โอ้โห โอ้ โหสุดยอด
อ๋อ
สรุปมาเป็นผู้ประสบภัย
ครับก็ หลังจากลงไปน้ำตกเมื่อสักครู่ ก็ได้เปียกปอนกันทุกคน ละอองน้ำนี่เยอะมาก พอมาเที่ยว เอ่อหน้าฝนช่วงน้ำเยอะเนี่ย มันก็ได้แบบมุมแปลกตา แบบสวยงามไปอีกแบบ นี่ครับได้เปียกกันทุกคน
ครับวันนี้ครับ
เปียกสนุกสนุก
ยูทูบเบอร์ระดับต้นๆของประเทศไทย
โอ้ เอางั้นเลยเหรอ
หาตัวจับยาก เขาขึ้นไปที่สูง
เออ
หาตัวจับยาก
โอเคนี่สายน้ำแบบแดงเลยนะ